สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านขอบพระคุณพระเจ้าในวันนี้เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าคราวนี้เรามาถึงในอพยพบทที่ 3 เมื่อโมเสสหนีจากฟาโรห์ ไปอยู่ในแผ่นดินมีเดียน แต่งงานกับคนมีเดียนมีลูกที่นั่น ขณะที่โมเสสกำลังเลี้ยงฝูงแกะของพ่อตาของเขาก็คือเยโธร ผู้เป็นปุโรหิตของคนมีเดียน โมเสสได้พาแกะข้ามถิ่นทุรกันดารมาจนถึงภูเขาของพระเจ้าคือภูเขาโฮเล็บ อีกชื่อหนึ่งก็คือซีนาย ซึ่งพระเจ้าจะประทานบทบัญญัติของพระองค์แก่ชนชาติอิสราเอลในอพยพบทที่ 20 ที่ภูเขาโฮเล็บที่นั่น ทูตของพระเจ้าก็ปรากฏแก่โมเสส เป็นเปลวไฟท่ามกลางพุ่มไม้ มีไฟลุกโซนอยู่แต่มิได้ไหม้ โมเสสจึงแวะเข้าไปดูสิ่งแปลกประหลาดนี้ทันใดนั้นพระเจ้าทรงเรียกท่านจากพุ่มไม้นั้นว่าโมเสสเอ๋ยโมเสสเอ๋ยโมเสสตอบว่าข้าพระองค์อยู่ที่นี่ พระเจ้าตรัสตอบว่าอย่าเข้ามาใกล้จงถอดรองเท้าเสียเพราะตรงที่ท่านยืนอยู่นั้นเป็นที่ ศักดิ์สิทธิ์ และพระองค์ตรัสอีกว่าเราเป็นพระเจ้าของบิดาของเจ้าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคพระเจ้าของยาโคบ โมเสสปิดหน้ากลัวไม่กล้ามองดูพระเจ้า การถอดรองเท้าของโมเสสเป็นการแสดงความเคารพยำเกรงว่า ตนนั้นไม่คู่ควรกับพระเจ้า การเข้าไปหาพระเจ้าด้วยท่าทีที่ไม่จริงใจเท่ากับว่าเราไม่เคารพยำเกรงพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าเราเห็นความทุกข์ยากลำบากของชนชาติอิสราเอลในอียิปต์ พระเจ้าทรงใช้โมเสสให้ไปเฝ้าฟาโรห์ เพื่อจะพาชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ข้ามถิ่นทุรกันดารนมัสการพระเจ้าที่ภูเขาซีนาย และจะยกแผ่นดินคานาอันให้เป็นมรดกตามพันธสัญญา สมัยยาโคบจะอยู่ในแผ่นดินคานาอัน เมื่อเกิดภัยกันดารอาหารเราจะเห็นว่ายาโคบนั้นส่งลูกหลานไปซื้อข้าวที่อียิปต์และก็สุดท้ายก็ได้เจอโยเซฟที่นั่นและโยเซฟก็เชิญ เสด็จพ่อก็คือ ยาโคบเข้าไปที่อียิปต์ แล้วก็จากนี้ เราได้เห็นว่า คนอิสราเอล ได้เป็นทาสในอียิปต์แล้ว และเขาอยากจะออกจากอียิปต์นะครับเพื่อที่จะไปตามพระสัญญาของพระเจ้าก็คือแผ่นดินคานาอัน เราเห็นโมเสสปฏิเสธคำบัญชาของพระเจ้าและกล่าวว่าข้าพระองค์เป็นใคร เขาคิดว่าเขาไม่มีคุณสมบัติพอที่จะทำงานเพื่อพระเจ้า เขาประเมินคุณค่าของตัวเองต่ำมาก แต่พระเจ้าตรัสว่าเราอยู่กับเจ้าแน่ โมเสสทูลว่าเมื่อเขาไปหาชนชาติอิสราเอลและบอกว่าพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน ถ้าเขาถามว่าพระองค์ทรงนามว่าอะไร ข้าพระองค์จะตอบพวกเขาอย่างไร พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น พระองค์ตรัสว่าไปบอกชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่า นะครับบอกว่าพระองค์ผู้ทรงนามว่าเราเป็น ทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาพวกท่าน คำว่าเราเป็น ผู้ซึ่งเราเป็น เป็นนามที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์อำนาจพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่นิรันดร์กาล เป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่บอกว่าพระองค์นั้นมั่นคงและไม่เปลี่ยนแปลง ข้อคิดที่ได้รับจากอพยพบทที่3มีอยู่2ข้อด้วยกัน ข้อที่1คือพระเจ้าทรงใช้ชีวิตของโมเสสในการทำภารกิจของพระเจ้า พระเจ้าบอกโมเสสว่าให้นำชนชาติอิสราเอลออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ แต่โมเสสนั้นปฏิเสธ คำ บัญชาของพระเจ้าและการทรงเรียกของพระเจ้า พี่น้องที่รักครับอย่าปฏิเสธ การทรงเรียกของพระเจ้าเพื่อภารกิจของพระองค์ ด้วยกำลังของโมเสสนั้นมันยากอยู่แล้วนะครับว่าจะทำได้อย่างไร แต่พระเจ้าสัญญาและบอกกับโมเสสว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่ ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะทำงานใหญ่หรืองานเล็กงาน ประเภทไหนก็ตาม ถ้าเป็นงานของพระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกเราและทรงใช้ชีวิตของเราเพื่อภารกิจของพระองค์ จง ทำเพื่อภารกิจของพระเจ้า และพระเจ้าบอกกับโมเสสอย่างไรพระเจ้าบอกกับเราว่าพระองค์จะอยู่กับเรา เมื่อพระองค์อยู่กับเรางานที่เราทำนั้นสำเร็จแน่นอน อย่างที่สองก็คือ บอกความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นะครับบอกความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าถ้าเราพยายามอธิบายเรื่องของพระเจ้าให้คนอื่นเข้าใจเนี่ยคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่าพระเจ้าของเราเป็นอย่างไร แต่ถ้าเราบอกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อคุณ ถ้าเราบอกถึงพระเจ้าสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเราคนอื่นจะเข้าใจว่าโอ้โหพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงนามว่าเราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น พระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงฤทธิ์อำนาจและพระองค์ทรงไม่เปลี่ยนแปลงพระองค์ทรงมั่นคงอยู่เสมอ ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่าน พระเจ้าทรงอยู่กับโมเสสอย่างไรพระเจ้าทรงอยู่กับชีวิตของพี่น้องทุกท่านจงบอกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำชีวิต เพื่อของเราเนี่ยให้กับคนอื่นได้รับรู้ว่าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังสวัสดีครับ
ยังมีคนนับล้านไม่เคยจะได้ฟัง ยังคงมีความหวังที่คนไม่เข้าใจ ชีวิตที่ยังไม่มีจุดหมายไม่มีหนทางก้าวไป ไม่มีใครช่วยนำ วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปัน ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา วันเวลาที่เหลือคงมีอีกไม่นาน ใครจะเป็นคนนั้นที่นำความรักไป แบ่งปัน ให้คนทุกคนได้ฟัง เรื่องราวที่เป็นความหวังให้เขาได้เข้าใจ ว่าเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปกับเรา เพราะเรายอมตายที่บนกางเขนเพื่อคน ทุกๆคน เรายอมทนและทรมานเพื่อให้ชีวิตใหม่ เราจะใช้ผู้ใด และผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไปแทนเรา ผู้ใดจะไป กับเรา